นะครับแนวทางอีกแล้วครับ มีคลิปดีๆลงมาให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับสำหรับ เพื่อนช่างมือใหม่นะครับที่ต้องการ จะซ่อมพวกบอร์ด เครื่องซักผ้าอินเวอร์เตอร์นะครับ อาการนะครับอาการบอร์ดตัวนี้นะครับอาการเปิดไม่ติดนะครับ นี่ อันนี้เป็นคู่นี้นะครับ เสียทั้งบอร์ดเปิดไม่ติดทั้งบอร์ดแผงหน้าไอ้บอร์ดปุ่มกดตัวนี้ด้วยมีปัญหาแล้วก็แผงหลังนะครับชุดจ่ายไฟเรียกว่าแผงชุดจ่ายไฟแผงควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ อาการ เปิดไม่ติดไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะที่ช่างกบลงนะครับมันมีหลายๆอย่างหลากหลาย วิธีหลากหลาย เกี่ยวกับระบบของมันนะครับเกี่ยวกับระบบไฟ การทำงานนะครับ คือผ่ายังไม่หมดนะครับช่างกบผ่าว่ามันทำงานไปไหนมาไหนนี่คือ เยอะมากนะครับก็มีแนวทางในการวัดไฟนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่เจาะจงที่จะว่าดูคลิปช่างกบตัวนี้แล้วซ่อมได้นะครับมันก็ต้องดูผสมผสานกันไปนะครับเผื่อเจอก็ โอเคนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือไอในส่วนไฟ ของแต่ละจุด อธิบายบางคลิปไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็มาอธิบายอีกทีหนึ่งก็คือ คือว่าไอ้ไฟจุดนี้มันจะมีไฟสิบสองไฟสิบห้าแล้วก็สิบห้าแล้วก็ไฟห้าโวลต์ นะครับ ไฟห้าโวลต์ตัวนี้จะเกิด เมื่อเราถอดตัวนี้ นะครับ เมื่อเราถอดตรงนี้มาวัด ไฟห้าโวลต์ตัวนี้ชุดนี้อ่าตรงนี้ ตรง C นี้จะเกิด แล้วก็ไฟสิบห้าโวลต์ก็เกิด ไฟสิบสองโวลต์ก็มีนะครับถ้าเราถอดรุ่นนี้นะครับอ่ามาวัดกันเลย ป้าบ เอาตรงนี้ก่อนอ่าสิบสองมีนะครับแล้วก็ สิบห้ามี แล้วก็ห้ามีนะครับตรงจุดนี้ C เล็กที่สุดตัวเล็กที่สุดจะไม่เกิดนะครับมันจะเกิดก็ต่อเมื่อ มีคำสั่งจาก ซี พี ยู ตัวนี้มานะครับ มีคำสั่งจาก ซี พี ยู ซี พี ยู ตัวนี้ทำงานมันถึงจะเกิดนะครับ และไอ้ตัวนี้ทำไมมันเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดู ปั๊บ เสียบเข้าไป จุดนี้นะครับไฟสิบห้าโวลต์จุดนี้มันมา จ่ายให้กับ ชุดนี้แหละ ขานี้ขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สามขาที่สี่ขาที่ห้าขาที่หกไฟสิบห้าโวลต์ก็คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะทำงานทีหลังรอคำสั่ง ซี พี ยู จุดนี้จุดนี้จะทำงานก่อนมันจะมีทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนสวิตช์ปิดเปิดนะครับรอคำสั่ง มา bias ขา gate ไอขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเปิด ไฟตรงนี้จะจ่ายมาให้กับ C มาจ่ายให้ออกมาขา C ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เอส เอ็ม ดี เพื่อที่จะมาจ่ายให้กับ ขานี้นะครับ สิบห้าโวลต์ แล้วก็จ่ายให้กับตัวนี้ด้วย เป็นทรานซิสเตอร์ ตัว ขับ มอเตอร์ไอ้ขับวาล์วน้ำสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ มันจะจ่ายให้ตัวนี้ด้วยแล้วก็จ่ายให้จุดนี้ด้วย ส่วนตัวนี้ตัวเดียวกันส่วนตัวนี้สิบสองโวลต์ให้มาจ่ายให้กับตัวนี้ชุดนี้ ไอ ซี Regulate นี่ตัวดำๆนี่ Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับจะจ่ายให้ จ่ายขาหนึ่งตัวนี้ขา output ก็ ออกมาจุดนี้ก็คือ C filter ตัวนี้ห้าโวลต์นะครับแล้วก็มา เข้าจุดนี้แล้วก็มาจ่ายให้กับ ซี พี ยู ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ซี พี ยู มันทำงาน ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ทำงานร่วมกับคริสตัลนะครับคริสตัล ความถี่ สิบหก เมก นะครับตัวนี้ทำไมมันไม่ทำงานเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันว่าทำไมเปิดไม่ติดอันนี้เปิดไม่ติดนี่ แป๊กแป๊กเปิดไม่ติดนี่มีไฟนี่เปิดแล้วเดี๋ยวลองวัดไฟห้าโวลต์มันมาไหม ไฟห้าโวลต์จ่ายไหมถ้าจ่ายก็คือไฟห้าโวลต์ปกตินะครับปกติ ดูนะครับ นี่มาหรือยัง นี่ไงมาแล้วนี่ไง นี่ห้าโวลต์เกิดแล้วนะครับปึ๊บ พอห้าโวลต์เกิดปุ๊บเราปิดสวิตช์เสียบตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ถ้าเสียบถ้าช่างกบเปิดนะ นี่เปิดแล้วตรงนี้ไฟจุดนี้จะต้องติดแต่ไฟจุดนี้ทำไมไม่ติด มาวัดไฟเหมือนเดิมห้าโวลต์มันหายไปเหรอ ห้าโวลต์ยังสิบสี่ สี่จุดหกห้าไฟตกมาดูสิบห้าออกไหม สิบห้าได้สองจุดสี่นะครับ สองจุดสี่นี่ไงหายแล้ว แสดงว่ามันมีปัญหา ปัญหาตรงไหนตรงไฟตรงนี้ มันไม่ออกมันออกมาแป๊บเดียวมันก็หาย เกิดจากอะไร ไม่รู้ครับ เพราะว่าเช็คดูแล้วนะครับเช็คดูแล้วว่า เกิดจากปัญหา ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับมันมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยงที่ต้นตรงนี้ก็ไม่มีนะครับนี่ ปกติจะมีสี่ครับ หนึ่งจุดสอง ที่ต้นตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยงเห็นไหมครับ เป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่า นี่ครับ ตัวนี้ดีนะครับบอร์ดตัวนี้ดีนะครับไม่มีปัญหา ซี พี ยู ไม่ไม่เสีย ซี พี ยู จุดนี้ไม่เสียนะครับ นะครับตัวนี้ดี ถ้าบอร์ดเสียอาจเป็นไปได้ว่าถ้าบอร์ด ถ้ามันเปิดไม่ติดอาจเป็นไปได้ว่าบอร์ดตัวนี้อาจจะเสีย ซี พี ยู ตัวนี้นะครับคำสั่งไม่มีคำสั่งกลับมา เดี๋ยวมาดูคำสั่งนะครับมันจะมีมาไหม คำสั่งขาหนึ่งนะครับ ผมจะเปิดปุ๊บ มันไม่มีคำสั่งไป นะครับ ไม่มีคำสั่งมาจาก ซี พี ยู ตัวนี้เดี๋ยวเอาใหม่ แบบหนึ่ง ดิชาร์จก่อน มีไฟค้างนะครับ โอ้ไฟค้างเยอะเลย ถอดปลั๊กแล้วนะยังมีไฟค้างอยู่ไฟค้างสิบหกโวลต์ ห้าโวลต์ มันไม่ได้จ่ายไปให้โหลดไงไฟมันจะค้าง ผมจะเสียบไว้เลย มันจะมีสัญญาณไฟมาไหมมันประมาณสี่โวลต์ สามสี่โวลต์ปึ๊บ นี่มีมาเห็นไหม มีมาแป๊บเดียวไม่มีคำสั่งกลับ มันมีมาอยู่นี่ นี่เห็นไหมมีมาดูนะออก เส้นนี้มีไหมเส้นนี้ไม่มี มีคำสั่งมาจากตัวนี้ มีมาแต่กลับไม่มี กลับไม่มีนี่ครับ มันก็เลยทำงานแป๊บเดียวนี่หายไปแล้วเห็นไหม หายไปแล้วคำสั่งหายไปแล้ว ที เอ็กซ์ อาร์ เอส อันนี้เป็น ที เอ็กซ์ นะครับคำสั่ง ส่งจากนี่มานี่ ที เอ็กซ์ นี่ส่งมานี่แล้วจากจากตัวนี้ส่งกลับไปฝั่งนี้ไม่มีนะครับเส้นนี้ เส้นนี้ส่งมาจากแผงหน้า แล้วก็ตรงนี้ออกไปออกจาก ซี พี ยู ตัวนี้เส้นนี้เส้นที่สองมานี่มันไม่มีนะครับ ทำไมไม่มีอาจจะเป็นเพราะ ซี พี ยู ตัวนี้มัน มันเสียเสียไปแล้วนะครับอาจจะ ใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะสั่งให้ไฟจุดนี้มันเกิดได้นี่ตรงนี้นะครับที่ว่า ให้ ตรงทรานซิสเตอร์ตัวนี้เปิดนะครับทำให้ไฟจุดนี้มาเข้า C ตรงนี้แล้วก็มา จ่ายให้กับขานี้นี่ครับ ออกมาชุดนี้ให้ทำงานนะครับ มันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาวัดสัญญาณนะครับว่ามันมีสัญญาณ คำสั่งออกมาจาก ซี พี ยู ตัวนี้ไหมถ้าไม่มีนะครับก็คือ ซี พี ยู ตัวนี้ มันไม่ตอบรับนะครับไม่ตอบสนองนะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างวนกลับไปกลับมานะครับต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ มันไม่ตอบสนองเลยทำให้ไม่มีสัญญาณ คำสั่ง ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ ออกมา ตัวนี้เป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ออกมานะครับ มาดูนะครับ ว่า มันมีคำสั่งออกมาไหม พิมพ์รอเลย มันจะวนเวียนนะครับ แล้วก็รีเลย์ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ รีเลย์จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ไม่ทำงานฝั่งนี้นะครับ มันต้องเปิดถ้าไฟแดงตรงนี้ติดเปิดรีเลย์ต้องทำงานแป๊ก มันรับคำสั่งจาก ซี พี ยู เหมือนกันนะครับ เปิดแล้ว เห็นไหมครับ ไม่มี ครับไม่มีสัญญาณ พันออกมาเลยนะครับ นะดับไปแล้ว ไม่ขึ้นมามาดูตัว ตัวที่มันดีนะครับจะมีคำสั่ง เป็นประมาณนี้ ครับ จะเป็นประมาณนี้จะมีคำสั่ง เดี๋ยวมาดู อาร์ เอ็กซ์ นี่เห็น อาร์ เอ็กซ์ จะเห็นชัดเลยนี่ครับขาที่สอง ครับ อาร์ เอ็กซ์ จะเห็นชัดเลย ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ มาเป็นช่วงเห็นไหมครับ ที เอ็กซ์ ขาขาที่สองนี่จะชัดเลย วิ่งปื๊ดเลยนะครับขาที่สอง ขาที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ขาแรกเป็น ที เอ็กซ์ โอเคครับ ก็ พูดง่ายๆว่ามันจะมีสี่โวลต์ตรงขาที่สองจะสวิง ขาแรกนี่จะไม่เท่าไหร่นะครับขาที่สองมันจะส่ง ส่งกลับจากนี่กลับไปฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับมันจะสวิงมากนะครับ สวิง ตัวนี้ ก็คือ ซี พี ยู นะครับไม่มีคำสั่งมานะครับก็คือมัน มันช็อต มีปัญหาอาจจะทำให้ไฟแม้กระทั่งไฟสี่โวลต์ยังตกเลยนะครับไฟสี่โวลต์ยังตก ปกติห้าโวลต์เหลือ สี่จุดห้า สี่จุดหก ครับก็คือมันโหลดลงกราว มันรั่วนะครับก็คือบอร์ดนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ ไล่มาซับแบบ สุดๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นคลิป อาจจะผิดถูกก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างนะครับมาวิธีการไล่การเช็คยังไงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากหวังว่าคลิปนี้ จะได้ประโยชน์กับประโยชน์กับช่างกบนะครับ จะน้อยจะมากก็ค่อยๆเก็บความรู้ไปเรื่อยๆนะครับโอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับช่างกบจะมาซ่อม บอร์ดแผงหน้าครับคงซ่อมไม่ได้แล้วครับ มีทั้งหมดสามแผงนะครับที่เขาส่งมาเพื่อนช่างส่งมานะครับ เสียเสียเยอะทั้งสามบอร์ดนะครับคิดว่านะครับเดี๋ยวต้องไล่ดู จะเปลี่ยนคิดต้น ต้นดูก่อนถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายก็คือทิ้งอย่างเดียวครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ